โอเคมาต่อนะคะ
ฮัลโหล
อันนี้เรามาทบทวนคำศัพท์ เรื่องที่ว่าเกี่ยวกับการเรียนขับรถ
ค่ะ
เพราะว่าเรายังไม่ได้เก่งภาษาเยอรมัน เราก็ต้อง เน้นคำศัพท์เกี่ยวกับการขับรถด้วยอย่างเช่นกริยาในการขับรถเราต้องใช้คำไหนมั่ง
ค่ะ
การขับไปยังไงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรก็ว่าไป แล้วก็เกี่ยวกับ การขับรถอื่นๆ เช่น อุปกรณ์ภายในรถ ไฟ ในรถมีอะไรบ้าง
กระจกหน้ากระจกหลัง
เราก็มาเน้นตรงนั้น แล้วทีนี้ ไอ้ที่เราเรียนนี่คืออะไรคะ คือใบขับขี่คืออะไรคะ
Führerschein.
Führerschein โอเคแล้วก็
Genau.
Führerschein เขาจะมีเรียนเป็นชั่วโมงก็เป็นเขาเรียกว่า
Fahrstunde.
Fahrstunde แล้วก็ เวลาเราเรียนครบ เราก็จะมีทดสอบ ก็คือพา Fahr ทดสอบคืออะไร Fahr อะไร
Fahrbeispiel.
Fahrprüfung ใช่ไหม แล้วก็
Fahrprüfung.
Fahrprüfung แล้วก็ครูของเราชื่ออะไรเป็นอะไรคืออะไร ครูสอนขับรถ
Fahrlehrer.
Fahrlehrer ถ้าครูสอนขับรถผู้หญิง
Fahrerin.
Fahrlehrerin แล้วก็เป็นนักเรียนผู้ชายนักเรียนขับรถผู้ชายเป็นอะไร
Fahr
Fahr ชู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 
Fahrschule.
Fahrschüler แล้วก็ผู้หญิงล่ะคะ
Fahrschülerin.
Fahrschülerin อย่าลินสิ
เออ
บอกแล้วว่า
ริน oder?
นั่นแหละรินริน
Rin. Ach so.
บอกแล้วพยัญชนะไทยมี44ตัว คือ44ตัวคือรอเรือ แล้วก็ลอลิง
รอเรือ
แล้วก็ลอลิง แล้วก็คนขับรถเขาเรียกอะไร Fahr อะไร Fahrer
Fahrer.
แล้วก็คนขับรถผู้หญิงเขาเรียกอะไร Fahre
Fahrerin.
Fahrerin เห็นไหมรอเรือมาแล้ว รอเรือต้องเคาะเรียกรอเรือหลับอยู่ โอเค แล้วต่อไปก็จะมี เกี่ยวกับ การขับรถก็จะมีกิริยาต่างๆ ที่เราต้องใช้กับครู แล้วทีนี้บางทีเรายัง ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับคำนี้ เพราะว่า เวลาเราใช้พูดกับใช้ขับรถมันบางทีมันต่างกันบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็ มันใช้ด้วยกันนั่นแหละ แต่เราไม่เคยใช้เราก็เลยไม่รู้แค่นั้นเองไม่ผิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
หนู come from ที่ไหนคะ ไทยแลนด์ใช่ไหมคะ
โอ้ยไทยแลนด์บางคอก
<laughs> บังกอกไหมบังกอก ไม่ใช่แบงคอกใช่ไหมบังกอก โอเค แล้วก็ขับขับขับคือ
Fahren.
Fahren คือขับ เริ่มต้นสตาร์ทเครื่อง
Abfahren.
ไม่ anfahren ใช่ไหม
Anfahren.
แล้วก็ คลัตช์รถคลัตช์รถเขาเรียกอะไร
Kupplung.
Kupplung
Kupplung.
แล้วตัวเบรกรถ
Bremsen.
ถ้าเบรกคือเบรกรถคือ Bremse แต่ถ้าครูบอกให้เราเบรกคือ bremsen
Ach so.
คือกริยากับอุปกรณ์
อ๋อ
มันคล้ายกัน แค่เติม
Ach so.
n เข้าไปข้างหลัง เบรกคือ Bremse เขาจะสอนเราก่อนใช่ไหมว่าเรียกคืออย่างนี้
Bremse.
Bremse
Bremse.
แต่ถ้าเบรกรถให้เบรกคือ bremsen
Bremsen. Ach so.
แล้วก็ ถ้า เบรกมือคือ Handbremse
Handbremsen.
Handbremse
Handbremse.
Handbremse แล้วก็
อือฮึ
เกียร์รถคือ
Gang
Gang โอเคแล้วก็เกียร์ถอยหลัง
Rückwärtsgang
Rückwärtsgang มี S ด้วยมี S ด้วย
เออเออ
Rückwärtsgang ด้วย ไม่ใช่ลุกลุกรอเรือ
Rückwärtsgang Rückwärtsgang
<laughs> แล้วก็เวลาเปลี่ยนคือ
Schalten
Schalten แล้วก็เร่งเครื่อง เวลา
Ab อะไรนะ
เร่งเครื่องเร่งเครื่อง
เร่งเครื่อง Beschleunigen
เร่งเร่ง
อันนี้เร่งเครื่อง Gas
ก๊าซก๊าซ
Gas Gas Gas
เหยียบคันเร่งอ่ะ
สู้
เหยียบคันเร่งเร่งเครื่องอ่ะ
เร่งเครื่อง Gas Gas Gas
ก๊าซ ก๊าซ แล้วก็ ชะลอความเร็ว
Abbremsen
Abbremsen แล้วก็เร่งเร่งความเร็วกดคันเร่งอ่ะ
Beschleunigen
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 Beschleunigen แล้วก็แซง
Überholen
แล้วก็ตรงไป
Geradeaus weiterfahren
ตรงไป geradeaus ขับตรงไปก็คือ geradeaus weiterfahren โอเค
Geradeaus weiterfahren
เพราะ geradeaus คือตรงไปใช่ไหม geradeaus weiterfahren คือขับตรงไปเหมือนเวลาเราสอบขับอย่างเงี้ยเขาบอกให้เราขับตรงไป แล้วก็เลี้ยว ab
Abbiegen
เลี้ยวซ้าย
Ring ab
ไม่ใช่ links
links abbiegen
<laughs> แล้วก็เลี้ยวขวา
Rechts abbiegen
แล้วก็เวลาเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับคือ wenden
Wenden
U-turn อ่ะ U-turn อ่ะเลี้ยวกลับอ่ะ
U-turn
U-turn คือเลี้ยวกลับใช่ไหมเวลาเลี้ยวกลับอย่างเช่นขับรถไปเราต้องการจะเลี้ยวกลับ
อือฮึ
ก็ wenden มันจะมีเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวกลับใช่ไหม
โซ เลี้ยวกลับ wenden นะป่ะ
wenden เดี๋ยวเพิ่มให้ทีหลังนะ
อือฮึ
แล้วก็ ถอยหลังคือ ถอยหลังถอยหลังเหมือนขับรถแล้วให้ถอยหลังเขาบอกให้เราถอยหลังคือ
ถอยหลัง ถอยหลัง Rückwärts
Rückwärts แล้วก็ไปข้างหน้า
Vorwärts
แล้วก็ลบ
ลบ ลบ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  เอา
auswei
เอาไว้ไว้
ausweichen
เอาไว้
ausweichen
เอาไว้เชน
แล้วก็จอดก็คือ parken
Parken
แล้วก็ที่จอดรถคือ park
Parkplatz
Parkplatz แล้วก็ที่จอดรถที่แบบว่าจอดแบบว่าจอดนานๆเหมือนแถวจอดรถแบบเหมือนลักษณะจอดรถ จอดรถรถบ้านอ่ะเขาเรียกว่า Stellplatz
Stellplatz
แล้วก็ Stellplatz
Stell
Stellplatz คือที่จอดรถเหมือนว่าจอดนานเหมือนจอดแถวStellplatz ที่จอดรถแถว รถบ้านอ่ะเวลาที่ปิกนิกอ่ะตรงที่ปิกนิกอ่ะ
อืม มันจอด หน้า Wohnung เรา
เหมือนที่ จอดปิกนิกเนี่ยมีด้านข้างนึงก็มีเนี่ยเหมือนสำหรับจอดรถบ้านคือให้เราจอดตลอดเหมือนจอดไว้นานๆอะไรเงี้ย
โอ้ อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วก็จะมีที่จอดรถเหมือนตาม ห้างซูเปอร์มาร์เก็ตเขาเรียกว่า Parkhaus
เอาสู้
เหมือนที่เวลาเราขับเข้าจอดข้างในอ่ะข้างในตึกใช่ไหม
อ๋อ จอดในตึก
ก็มันเป็นบ้านใช่ไหม
อืมเขาก็เลยบอก
Parkhaus
Parkhaus
แล้วก็ถ้าห้ามจอดก็คือ Parkverbot
Parkverbot
แล้วก็สมุดนาฬิกาจอดรถที่เป็นกระดาษนั้นเขาเรียกว่า
Parkuhr
เออ Parkuhr แล้วก็ถ้าเราจอดรถไม่ถูกแล้วได้ใบแบบใบเสียค่าปรับนะเขาเรียกว่า Strafzettel Strafzettel
Strafzettel
เออใบเสียค่าธรรมเนียมจอดรถผิดเวลาหรือเกินเวลาอะไรก็ว่าไป แล้วก็ส่วนค่าปรับก็คือ
So
Bußgeld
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 เงินรถ เงินรถบัส
<laughs> แล้วก็อย่างเช่น Bußgeld wegen Geschwindigkeitsüberschreitung ก็คือเหมือนเงินค่าปรับที่ขับรถเร็ว เพราะว่าขับรถเกินความเร็วเกิน
อืม
limit ที่กำหนดไว้อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ Maut คือค่าผ่านทาง ค่าผ่านทางสำหรับรถLKW รถบรรทุกอะนะ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ประเทศเยอรมันเพิ่งมีไม่กี่ปีเหมือนกันที่ว่าให้รถบรรทุกเสียค่าผ่านทาง
ค่ะ
อย่างเช่นทางฝรั่งเศสเหมือนไทยแลนด์เป็นต้นก็จะมีตรงที่ด่านเขาเรียกด่านนะด่านเก็บค่าผ่านทางอ่ะเขาเรียก
จ้ะ
Maut Station
Maut Station
แล้วก็เวลาเราขับรถเราก็จะต้องมีแผนที่เดินรถเขาเรียกว่า Straßenkarte
Straßenkarte
แล้วก็ต่อไป เดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องไฟในรถ
อืม
ไฟในรถมีอะไรบ้าง
ไฟเลี้ยว
เพราะว่าเวลาเราสอบบางครั้ง เขาบอกว่าเวลาเราจอดรถปุ๊บ คือเราทำทุกอย่างผ่านหมดแล้ว
อืม
แล้วทีนี้เขาจะให้เราบอกเขาว่า Prüfer นะ Prüfer คือคนคุมสอบนะ จะให้เราบอกเขาว่าอันไหนคือไฟตัดหมอก อันไหนคือไฟสูงไฟต่ำบางที เพราะว่าเราสอบขับเราจะสอบกลางวันใช่ไหม
อืม
แล้วเราไม่ได้ใช้ไฟพวกนี้
อืม
บางคนเขามีที่ว่าเขาโดนถาม แล้วตอบไม่ได้ก็มี
อืมอืมอืม
เออ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ด้วยว่าไฟไหนเรียกอะไร แล้วก็บางทีที่โรงเรียนเขาไม่ได้สอนว่า
ที่นี่เขาเคี่ยวเหรอคะ
มันแล้วแต่คนนะคะ แล้วแต่คนจะเจอ เพราะว่าบางคนก็จะเจอคนคุมสอบที่ดี บางคนก็จะคุมสอบที่ว่าทุกอย่างห้ามผิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เราจะเจอนะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราทำถูกต้องตามกฎจราจรหมด การสอบก็ไม่ใช่เรื่องที่ยาก แต่มันยากตรงไหน ยากตรงที่เราต้องจำเยอะนี่แหละ
ใช่
แต่เพราะฉะนั้นเราจะพยายามจำให้ครอบคลุมทั้งหมดเกี่ยวกับกฎจราจรไม่ว่าจะเป็นการเรียนข้อเขียน หรือว่าการเรียนขับคำตอบ ถ้าข้อเขียนเราก็ต้องแม่น การเรียนขับก็เหมือนกันอะไรที่ว่าเกี่ยวกับการขับ ก็จะพยายามเรียนให้หมดมากที่สุด อย่างเช่นบางอย่างอาจจะใส่มาเพิ่มเติมเพื่อว่าให้เราได้ความรู้เพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่องไฟรถ โอเค ครูที่โรงเรียนอาจจะไม่ได้สอนเราใช่ไหมว่าไฟไหนอยู่ตรงไหน เราก็ไปถามสามีเราว่าไฟไหนอยู่ตรงไหนด้วยนะ อันนี้เพราะว่าเวลาเรานั่งรถด้วยกันเราจะได้รู้
อืม ต้องทำตัวเป็น AIS ครอบคลุมทุกพื้นที่ว่างั้นเถอะ
ใช่ประมาณนั้น อย่างเช่น ต่อไปก็เป็นสัญญาณไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวก็คือ blinken ไฟเลี้ยว
Blinken
คือไฟเลี้ยวนี่คือเราเปิดเวลาเราต้องการจะเลี้ยวไปทางซ้ายหรือทางขวา
ซ้ายขวา
โอเค แล้วก็จะมี ไฟ Rückfahrscheinwerfer ก็คือไฟถอยหลัง
ค่ะ
Rückfahrscheinwerfer Rückfahrscheinwerfer ไฟถอยหลัง มันจะติดอัตโนมัติเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลัง
เราเข้าเกียร์ถอย
ก็จะติดเลยไฟนี่ติด
ค่อยชั่ว
อย่างคนอยู่ข้างหลังก็จะเห็น แต่ถ้าคนขับรถเหมือนกัน ก็จะเห็นโอเคเขากำลังใส่เกียร์ถอยหลังอยู่นะเขาจะถอยใช่ไหมแต่ถ้าคนไม่ขับรถเหมือนบางทีเวลาเกิดอุบัติเหตุกับบ้านเรากับเด็กน้อยอย่างเงี้ยถอยหลังมาใช่ไหมลูกยืนอยู่ข้างหลัง
อ่า
แล้วไม่ได้ดูลูกไม่รู้เรื่องไง
อืม
แต่ผู้ใหญ่ด้วยกันจะรู้ว่ารถกำลังถอยเพราะเห็นไฟต
เห็นัไฟอยู่เพราะมันจะเป็นสัญลักษณ์บอกอยู่แล้ว
วนี้มันติด ใช่คนขับรถก็จะรู้แต่เราเรียนอยู่แล้วเราก็ต้องรู้เรื่องพวกนี้ละเอียด แล้วต่อไปก็จะมีไฟต่ำหรือไฟส่องหน้ารถ ซึ่งใช้เวลาที่เราขับรถตอนกลางคืน ไฟที่เราเปิดทั่วไปแหละเขาเรียกว่า Abblendlicht Abblendlicht
เป็น
ก็คือไฟต่ำไฟที่ขับรถทั่วไป ก็เปิดเวลาที่เราใช้งานปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่เคยบอกไปว่าไฟ Abblendlicht เนี่ยนะ คืออย่างรถรุ่นใหม่ เราก็สามารถที่จะตั้งอัตโนมัติได้เลย คือเวลากลางคืนเขาก็ จะติดของเขาเอง
อืม
ไฟพวกนี้ แล้วก็ต่อไปก็จะมีไฟสูง ไฟสูงก็คือ Fernlicht Fernlicht ก็คือไฟสูง
แฟนลิช
ใช่ อันนี้คือไฟสูง คือเราจะส่องเวลาเราขับทางไกลๆนอกเมือง หรือว่าทางชนบทที่เรามองไกลๆไม่เห็น เราก็ส่องให้เห็นว่าทางข้างหน้าขรุขระไหมหรืออะไรไหมอะไรเงี้ย แต่ไฟนี้เขาก็ บางทีจะอันตรายเวลาทางที่รถสวนทางกัน Gegenverkehr แต่ถ้าเราเห็นสัญญาณไฟด้านหน้ามาว่ามีรถมาเราก็ปิดไฟสูง ถ้าไม่มีเราก็เปิดไฟสูงได้ แล้วก็ต่อไปก็จะมี ไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกจะมีไฟตัดหมอกหน้ากับไฟตัดหมอกหลังนะ
ค่ะ
แล้วก็ จะมี Nebelscheinwerfer ก็คือไฟตัดหมอกหน้า
ค่ะ
ใช้เมื่อหมอกลงเล็กน้อย ใช้เพื่อที่ว่าพอมีสัญญาณไฟจากรถคันหนึ่งเพราะว่าเวลาหมอกลง ทัศนวิสัยในการมองเห็นจะไม่ดีใช่ไหม เราก็ต้องเปิดไฟนี้ให้คนเห็นว่า มี เหมือนรถสวนทางกันจะได้เห็นว่าข้างหน้ามีแสงไฟก็คือรถ มีรถสวนทางกันมา
ค่ะ
แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกหลังคือ Nebelschlussleuchte ก็คือไฟตัดหมอกหลัง ใช้เวลาที่หมอกลงหนาๆ เพราะว่ารถคันหลังตามเรามาจะได้เห็น
เขาอาจจะได้เห็นเราชัด
ใช่จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมี Standlicht ก็คือไฟข้าง ซึ่งเป็นไฟที่อยู่ไฟดวงเล็กๆที่อยู่ด้านข้างของตัวรถ
ค่ะ
เขาจะใช้เวลาที่เราหยุดรถ หรือว่าจอดบนถนนที่ว่ามืดๆที่ไม่มีไฟบนถนน
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะมี Parkleuchte ก็ Parkleuchte ก็คือไฟจอดรถเหมือนกัน แต่จะอยู่ด้านท้ายของฝั่งคนขับ
ลูก
คือเวลาเราจอดรถในที่ถนนมืดนานๆอ่ะ แล้วไม่มีไฟส่องบนถนน เราก็จะใช้ ไฟตัวนี้เพื่อที่จะได้เห็น บางทีคนที่แบบว่าถนนมืดบางทีบางคนอาจจะขับรถมาเร็วใช่ไหม ถ้าเราใช้ไฟตัวนี้เขาก็จะได้มองเห็นไฟมันส่องกันกระทบกันก็จะทำให้เห็นว่ามีรถจอดอยู่นะ แล้วก็จะมี Lichthupe ก็คือไฟเตือน ซึ่งเป็นไฟกระพริบสั้นๆ เขาจะเปิด เวลาที่เราเหมือนว่าเราส่งสัญญาณว่าให้คุณมาได้เหมือนบางคนอยู่ในสี่แยกขวาก่อนซ้าย แล้วอีกคนอาจจะไม่แน่ใจเขาอีกคันนึงก็อาจจะส่งสัญญาณไฟนี้ให้รู้ว่าคุณไปได้หรือว่าขอแซงหรือว่ายอมให้แซงเหมือนส่งสัญญาณอะไรเงี้ยเหมือนแทนการขอบคุณด้วยแบบเช่นยอมให้แซงเราก็ปึ๊บปึ๊บให้เขาก่อนอะไรเงี้ย ไอ้คนที่เห็นปุ๊บโอเคเขาส่งสัญญาณให้เราแซงหรือว่าเราขอเขาแซงอะไรเงี้ย แล้วทีนี้คนเยอรมันอันนี้เสริมอีกอย่างหนึ่ง เวลาเราให้เขา อย่างเช่นรถ Gegenverkehr อย่างเช่นสี่แยก หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เราได้สิทธิก่อนแต่เราให้เขาไปก่อนใช่ไหมเวลาเขาไปก่อนปุ๊บเขาได้ไปก่อนคือเราให้สิทธิ์เขาเขาจะยกมืออย่างนี้ เคยเห็นกันไหม
อืม เคยเคย
ยกมือคือเหมือนว่าขอบคุณอ่ะขอบคุณนะที่ให้ฉันไปอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณ เห็นสามีทำอยู่
นั่นแหละเห็นไหมสามีก็รู้จักขอบคุณนะ <laughs> แล้วขอบคุณสามีเป็นไหมคะ
เขาเป็น
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะ มี Warnblinklicht ก็คือไฟฉุกเฉิน ซึ่งเป็นไฟกระพริบที่เป็นสัญญาณเป็นกระพริบต่อเนื่อง Warnblinklicht นะก็คือ ใช้เวลาที่เกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินอย่างเช่นเราขับรถไปเรื่อยๆแล้วข้างหน้าเราเห็นว่ารถติดเราก็เปิดไฟนี้กระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บให้
ไฟฉุกเฉินใช่ไหมคะอืม
ให้คนข้างหลังเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นอาจจะเป็นรถติดรถชนอุบัติเหตุอะไรก็ว่าไป คือเราส่งสัญญาณให้รถคันหลังเห็นนี่เราต้องเปิด แล้วก็มี อย่างเวลาเกิดอุบัติเหตุก็จะมีเขาเรียกอย่างหนึ่งคือ Warnlicht Warnlicht ก็คือไฟที่เป็นไอเหมือนไอตัวสามเหลี่ยมที่ใส่ตามถนน เล็กๆใช่ไหมเวลารถเกิดอุบัติเหตุเราก็จะเอาไฟตัวนี้ไปตั้งเพื่อให้คน รถมาข้างหลังเห็นว่ารถคันข้างหน้าเกิดอุบัติเหตุนะ อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้แบบว่าเขาจะได้ระวังกันแล้วคนรถที่มาเห็นปุ๊บเขาจะได้ส่งสัญญาณให้รถข้างหลังเห็นด้วยว่าเป็นอะไร แล้วก็จะมีไฟอื่นอีกก็คือไฟสองทะเบียน ไฟสองทะเบียนก็คือ Kennzeichenbeleuchtung ก็คือไฟสองทะเบียนไม่ไฟรถเยอรมันจะมีเยอะมากหลังจากนั้นก็จะมีไฟสองทะเบียนเสร็จปุ๊บก็จะมีไฟหน้ารถไฟหน้ารถไฟดวงใหญ่ๆอ่ะที่อยู่ข้างหน้าเลยนะ มันจะมีไฟสูงไฟต่ำแต่มันก็ต้องมีไฟข้างหน้าใช่ไหม
อ่าฮะ
ไม่งั้นมันจะไม่มีสูงมีต่ำให้เห็นเพราะมันต้องมีไฟตัวนี้ก่อนก็คือไฟหน้ารถไฟหน้ารถก็คือหลอดไฟที่อยู่ติดหน้ารถนั่นแหละ เขาเรียก Fahrzeugscheinwerfer Fahrzeug ก็คือยานพาหนะใช่ไหม Scheinwerfer ก็คือ ไฟหน้ารถ ส่วนไอ้นี่ก็คืออย่างเสริมเช่นไอ้ Scheinwerfer ก็คือสามารถ เป็น ไฟสปอตไลท์ที่เคยบอกนะไฟสปอตไลท์ตามงานไฟใหญ่ๆดวงใหญ่ๆหรือไม่ก็เอามาติดที่รถ